ชุดสีอะไรชุดสีอะไร
เออพี่นั่งก็ย่อใช่ป่ะอันนั้นพี่ติพี่ตู่ใช่ป่ะนั่งก็ย่ออ่ะ เออเออโอเค ตัวเต็มเหรอ
ในดับเพลิงชั้นไหนชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นไหน
ห้องน้ำโอเคแล้วมันเข้ามาชาร์จเหรอ เออ
เอ้ยเดี๋ยวผมเข้าไป
มันเข้ามาชาร์จใช่ไหมเข้ามาชาร์จใช่ไหม โอเค
ผมกำลังเข้าไป
เจอเอ้ยเจอตัวเด็กใส่เสื้อสีแดงอย่ายิงมี M79 อยู่ ก็
ตายตายแล้วตายแล้ว
โอเค
ตายตายไอสัตว์
โคตรโหดเลยว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีข้างหลังอีกตัวหนึ่งตายแล้วไอ้เหี้ยมีอีกตัวหนึ่ง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนตรงข้างหลังอยู่ไหน
ในดับเพลิงในดับเพลิง